ส่วนบรรยากาศวันนี้ในโลกโซเชียลครับพี่น้องประชาชนคนไทยรวมไปถึงคนในแวดวงบันเทิงด้วยนะฮะ มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ นะพร้อมใจกันโพสต์ภาพกรมสมเด็จพระเทพครับ นะรวมไปถึงเปลี่ยนหน้า cover นะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆฮะเพื่อถวายกำลังใจ และแสดงถึงความจงรักภักดีนะครับ
อืม
หลังจากที่พระองค์ท่านเนี่ยถูกกลุ่มการเมืองบางกลุ่ม คุกคาม นะฮะ เนี่ยหลายคนเลยนะฮะที่มีการโพสต์เนี่ยเอามาแค่บางส่วนนะครับ
ค่ะ
นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นคุณน็อตวรฤทธิ์อย่างนี้
คุณไก่สมพลแบบนี้หรือเมื่อกี้นี้คุณมิกบรมวุฒินะคะนี่ค่ะอันนี้คุณกัปตันภูทะเนศนะคะคุณปั้นจันนะคะคุณหน่อยบุษกรนะคะเสนาลิงนะคะโอ้โหหลายท่าน
ครับ ครับ
คุณท็อปดารณีนุชนะคะคุณบิ๊กสรุตอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ข้อความแต่ละท่านนะฮะก็ถวายความจงรักภักดีทรงพระเจริญนะ ถวายกำลังใจนะฮะนี่แต่ละท่านนะครับ
พลังแห่งความจงรักภักดีเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมาก แล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทย ในหลากหลายสาขาอาชีพนะฮะถวายพระพรนะถวายกำลังใจกัน แล้วก็ในหน้าโซเชียลของท่านผู้ชมเองฮะ ก็โอ้โหวันนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศของสีม่วงซึ่งเป็นสีประจำพระองค์
ค่ะ
นะครับ